สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน มื้อนี้วาสนาเดินดงมื้อนี้มาถ่ายทำสวยจักหน่อยเด้อมื้อนี้ข้าไปขายผักกับลูกอยู่ เอามื้อนี้วาสนาเดินดงสิพาชมสวนบักพริกบักเขียผักหอม เอาเบิ่ง ดกบ่ มาเบิ่ง มาทางนี้ พี่นะดกดกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่น้องทางคำมาแก้วเบิ่งแหน่ยายต่อยเอ้ย เป็นจังไดน้อ ทางคำมาแก้วฝนตกบ่น้อ ดกดก ชมเด้อ เป็นจังไดน้อลมน้อทาง ได้หยังกินข้าวสวยน้อ มีผักหอม มีผักหอมค่ะ หอมนี่เอาเม็ดเอาเม็ดปลูก มีพริกก้นสั้น มีสลัด มื้อนี้ให้เสียงเด้อมาถ่ายให้ ให้เสียงมาถ่ายให้ พี่ ดกบ่ เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง มามื้อนี้สวยจักหน่อย ฝนก็ตกพร้อมมื้อนี้ ก็เลยได้ล่าซ่า มื้อนี้ก็สิลกผักหอม ไปให้ลูกค้าเพิ่นสั่งลูกค้าเพิ่นสั่งผักหอมมื้อนี้ ก็เลยสิให้เสียงมาถ่ายทำก็เลยสิลกผักหอมไปส่งเพิ่น มาละ มาอยู่มองกอกล้วยนี่ นี่อะไรล่ะ พี่พี่พี่ เบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องงามบ่ผักหอม งามบ่ งามผู้คือผู้เบิ่งเนาะ ผักหอมนี่งามคือผู้เบิ่งคือยายต่อย งามคักอีหลี งามงามยายต่อยเอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องงามบ่ มางามคือผู้เบิ่งแท้ นี่ งามหลายงามหลายงามหลาย ปัจจุบันก็